ตอนนี้รถเกี่ยวก็มาถึงนากันแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวแถว วัดถ้ำชาละวันนะคะ อยู่ติดกับวัดเลยนะคะ นาแปลงนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงนากันแล้วนะคะ นาแปลงนี้นะคะ มีประมาณ9ไร่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์5451นะคะ ข้าวเขาค่อนข้างที่จะเหลืองแล้วก็ดีมากเลยนะคะ แทบจะไม่มีรวงเขียวเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นรวงข้าวของเขานะคะ ดูใกล้ๆก็ เหมือนรวงก็เล็กนะคะ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็เริ่มกรอบแล้วนะคะ ต้นแห้ง ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวแถววัดถ้ำชาละวันนะคะ คืนนี้ก็มีประมาณ9ไร่นะคะ เป็นข้าวพันธุ์5451นะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มลงมือเกี่ยวกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ขึ้นมาบนรถเกี่ยวเลยนะคะ ไปกับพี่พรนะคะ นาทุ่งนี้ก็ข้าวเขาก็เหลืองอลามเลยนะคะ ไม่มีเม็ดเขียวเลยนะคะ แล้วก็ตั้งทั้งนาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ เราก็มาถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะสำหรับรถเกี่ยวบ้านเรานะคะ ก็ยังมีงานเกี่ยวกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะหมดแล้วใกล้ปีใหม่จะล้างรถแต่ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มกันหัวคะนากันก่อนนะคะ นาแปลงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะคะ9ไร่ก็คือ นู่นนะคะ ดูอันนี้คือ9ไร่นะคะ ก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ข้างๆก็จะมีป่าอ้อยนะคะ วันนี้ ตอนแรกเราคิดว่านาแปลงนี้มีแค่อันเดียวนะคะ แต่อันนี้คือ9ไร่ก็มี2อันใหญ่ๆเลยนะคะ นาแปลงนี้คือไม่ล้มแล้วก็ไม่โหลมนะคะ เราก็เกี่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นข้าวของเขานะคะ เหลืองขจีเลยนะคะ นาแปลงนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวง่ายนะคะ ไม่ล้มแล้วก็ไม่โหลมนะคะ วันนี้เราก็ขึ้นมากับพี่พรนะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งลงมือกันหัวคะนานะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเราก็เกี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ แต่แปลงนี้ฝุ่นก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้าวเขาก็เหลืองอร่ามเลยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบค่อนข้างที่จะกรอบ อันนี้ก็ยังไม่ได้1อุ้มนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวของเขานะคะ วันนี้เราก็ขึ้นมาดูข้าวบนรถเกี่ยวนะคะ ว่าข้าวที่เกี่ยวออกมาก็น่าจะเม็ดดีอยู่นะคะ แต่ก็พอเกี่ยวมาก็มีติดเขียวนิดหน่อยนะคะ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะ นาแปลงนี้ก็มีแค่9ไร่นะคะ แล้วก็ข้าวตั้งหมดนะคะ ไม่มีล้มเลยนะคะ ตอนนี้อุ้มแรกก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ อันนี้ก็คือข้าวของเขานะคะ แต่ก็ไม่เขียวเท่าไหร่นะคะ พอเกี่ยวออกมาแล้ว แต่ก็จะมีเศษใบหญ้าติดมาด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเทข้าวอุ้มแรกกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไป1อุ้มแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้ไป1อุ้มนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเทข้าวอุ้มแรกกันนะคะ วันนี้ก็มีรถลุงเวียนมาลากนะคะวันนี้ไม่ใช่รถบ้านเรานะคะ อุ้มแรกเราก็เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปก็ไปเกี่ยวอุ้มที่2กันต่อนะคะ อันนี้ก็ลงมือเกี่ยวอุ้มที่2กันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาให้ดูนะคะสำหรับวันหยุดอีก1วันนะคะตอนนี้ข้าวก็มีเกี่ยวอยู่เรื่อยๆนะคะตอนแรกคิดว่าปีใหม่ข้าวจะหมดแล้วนะคะแต่ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ออกเกี่ยวกัน2ตัวนะคะจะมีคันพี่พรแล้วก็บาสอีก1คันนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันไปเกี่ยว สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถติดตามเราได้นะคะทาง Facebook TikTok แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ เราก็จะมีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันหยุดเราก็จะออกมาถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีพี่พรนะคะที่ออกมาเกี่ยว กับบาสนะคะ เราไม่รู้เนาะว่าวันนี้ราคาจะได้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าราคาแต่ละวันก็ไม่เท่ากันเลยนะคะ แต่แปลงนี้ก็น่าจะได้ราคาอยู่นะคะเพราะว่าข้าวเขาก็เหลืองเลยนะคะ วันนี้เราก็เอาคันแม่แก่มาเกี่ยวนะคะ แปลงนี้ก็มีประมาณ9ไร่นะคะมี2อันใหญ่ๆเลยนะคะ เกี่ยวง่ายนะคะแล้วก็ไม่โหลมด้วย หลังจากที่เราขึ้นไปบนรถเกี่ยวมานะคะเราก็ไปดูข้าวที่เกี่ยวออกมาก็ ค่อนข้างดีนะคะไม่เขียวมากนะคะ เดี๋ยวเราเกี่ยวเจ้านี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปเกี่ยวเจ้าต่อไปนะคะมีอีกประมาณ7ไร่นะคะแถวบ้าน ตอนนี้เราก็กำลังเกี่ยวอันข้างบนอยู่นะคะยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้ก็ได้ไปประมาณ1อุ้มแล้วนะคะตอนนี้ก็เกี่ยวอุ้มที่2แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เต็มอุ้มที่2กันแล้วนะคะ ได้2อุ้มแล้วนะคะ เร็วมากเลยนะคะ แปลงนี้ ตอนนี้ก็เหลืออันบนแล้วนะคะ เหลืออีกแค่อันเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไป2อุ้มพูนๆแล้วนะคะ นาแปลงนี้ก็มี9ไร่นะคะ ข้าวพัน5451นะคะ ตอนนี้เราก็เกี่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ แปลงนี้ก็ฝุ่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้าวมันก็ค่อนข้างที่จะกรอบนะคะ แล้วก็แห้งนะคะ วันนี้พี่พรเราก็มาเกี่ยวตัวเดียวนะคะ9ไร่ ฝุ่นก็ตลบอบอวนเลยนะคะ ฝุ่นเยอะจัดก็แทบจะมองไม่เห็นรถเกี่ยวเลยนะคะ นาแปลงนี้ก็ใกล้จะแล้วแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไป3อุ้มแล้วนะคะ อันนี้ก็ลงมือเกี่ยวอุ้มที่4นะคะ แต่นาแปลงนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณ 300-400 ก็น่าจะแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเกี่ยวต่อแถวบ้านนะคะตำบลไผ่ขวางนะคะ อีกประมาณ7ไร่ เดี๋ยวก็รอตาหลงมารับที่พรนะคะ ตอนนี้ก็ลงมือเกี่ยวอุ้มที่4อยู่นะคะ นาแปลงนี้ก็ใกล้จะเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เหลือประมาณ 300-400 ก็เสร็จนะคะ สำหรับนาแปลงนี้เราก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ9ไร่ก็ได้ไปทั้งหมด3อุ้มกว่าๆนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีคลิปมาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ